ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง น้องแมวชื่อปุกปุย ลูกแมวพันธุ์สกอตติส ขนสีเทานุ่มนิ่ม หูพับเข้าหากัน เป็นแมวที่น่ารักและชอบการผจญภัยวันหนึ่ง ปุกปุยเบื่อหน่ายกับการนอนอาบแดดอยู่ที่บ้าน จึงตัดสินใจออกเดินทางไปสำรวจโลกกว้าง ปุกปุยเดินออกจากบ้านไปเรื่อยๆ จนมาถึงป่าใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ต้นไม้สูงใหญ่ ใบไม้เขียวขจี เสียงนกเจี๊ยบร้องเจื้อยแจ้ว ทำให้ปุกปุยตื่นมาก ปุกปุยเดินลัดเลาะไปตามทางเล็กๆ จนมาถึงริมลำธารใส ปุกปุยกระโดดลงไปเล่นน้ำอย่างสนุกสนานระหว่างที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้น ปุกปุยก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากพุ่มไม้ ปุกปุยรีบวิ่งไปดู ก็พบว่าเป็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งติดอยู่ในโพรงไม้ ปุกปุยพยายามช่วยกระต่ายน้อยออกมาด้วยความยากลำบาก แต่สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้สำเร็จ กระต่ายน้อยขอบคุณปุกปุยมาก และชวนปุกปุยไปเที่ยวที่บ้าน ปุกปุยตามกระต่ายน้อยไปยังบ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า บ้านของกระต่ายน้อยเป็นโพรงไม้ขนาดใหญ่ มีอาหารอร่อยๆมากมายให้ปุกปุยได้กิน ปุกปุยและกระต่ายน้อยได้เล่นกันอย่างสนุกสนานตลอดทั้งวัน เมื่อถึงเวลาพลบค่ำ ปุกปุยก็ต้องลาจากกระต่ายน้อยเพื่อกลับบ้าน ปุกปุยเดินกลับบ้านด้วยความอิ่มเอมใจที่ได้พบเพื่อนใหม่ และได้ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นระหว่างทางกลับบ้านปุกปุยได้เหวเต็มท้องฟ้าที่สวยงาม ปุกปุยนอนลงบนพื้นหญ้าแล้วมองดูดาวด้วยความสุขใจ ปุกปุยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เมื่อกลับถึงบ้านปุกปุยเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ตาวัดฟัง ตาวัดฟังแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข ตาวัดรู้ว่าปุกปุยเป็นแมวที่ฉลาดและกล้าหาญ ปุกปุยนอนหลับฝันดีในคืนนั้น พร้อมกับรอคอยการผจญภัยครั้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การผจญภัยทำให้เราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และได้ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้ การมีเพื่อนที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตมีความ